สวัสดีครับ ผมโค้ชปิง Thai muscle school นะครับสำหรับคลิปนี้โค้ชจะมาแชร์เป็นวิธี cardio แบบ circuit นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบเต้นตามคลิป ไม่ชอบวิ่ง ไม่ชอบปั่นจักรยานนะครับ แต่ว่าอยาก cardio ก็จะเป็น วิธีที่ช่วยได้นะครับ ง่ายต่อทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีท่าอะไรบ้างครับ ท่าแรกนะครับก็คือใช้เก้าอี้แต่ให้ดีควรจะเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีล้อนะครับ แต่พอดี เก้าอี้ที่ห้องโค้ชมีแค่แบบนี้อย่างเดียว ก็เลยจะสาธิตอย่างนี้นะครับ แต่โค้ชสามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ ก็เลยจะไม่อันตรายนะครับ แต่ถ้านักเรียนโค้ชแนะนำว่าเตียงก็ได้ หรือว่าจะเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีล้อจะปลอดภัยกว่านะครับ โอเคท่าแรก ก็คือนั่งปึ๊บเอาดัมเบลถือไว้นะครับ ลุกขึ้นพร้อมชูดัมเบลนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เสร็จปุ๊บเราจะวิ่งอยู่กับที่นะครับเหยาะๆ ประมาณ30วินะครับ ก็เกาะเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ถ้าใครไหวก็ไวขึ้น21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอเค รอบแรก ท่าต่อไปนะครับ เราจะใช้ดัมเบล นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับดึงขึ้นมาแตะหน้าท้องนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคสลับข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เสร็จปุ๊บวางนี่เลยก็ได้แล้วก็วิ่งเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ใครไหวเร็วขึ้น16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอเค เนี่ยเหนื่อยไหมล่ะ <laughs> ตามคนเหนื่อยไหมโอเคท่าต่อไป เป็นชุดสุดท้ายนะครับ โอเค วิดพื้นกับกำแพง 1 2เข้าไปใกล้ก็ได้ครับ3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เสร็จปุ๊บวิ่งเหมือนเดิม อันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อย่างนี้นะ3 4 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอเค อันนี้นะครับ เล่นอย่างนี้6รอบ8รอบหรือ10รอบก็ได้ครับแทนการ cardio 30นาที ทำเท่าที่ไหวครับ อาจจะแบ่งทำเช้าทำเย็นก็ได้เพราะว่าเป็นท่าที่ไม่ยากมากนะครับช่วยกระตุ้น ให้หัวใจทำงานนะครับ มันจะมา burn ช่วงที่เราวิ่งเนี่ยแหละถ้า ไหวก็วิ่งไวขึ้นถ้าไม่ไหวก็แค่นี้ก่อนไม่เป็นไรแค่ขยับตัว จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเจ็บเข่านะครับ อย่าฝืนตัวเองมากเกินไป ค่อยๆทำเท่าที่ไหวครับผมวันนี้ไม่ไหว ถ้าคุณกินสารอาหารครบตามที่โค้ชบอกยังไงพรุ่งนี้ก็ไหวแน่นอน สู้ด้วยกันครับ